สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนธันวาคมจะเกิดอะไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะจากตรวจจากราศีจะเห็นได้เลยนะคะ ว่ามีจุดพินทุบาทเนี่ยถึง 3 จุดนะคะ ก็คือดาวพุธดาวอังคารดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นพินทุบาทนะ พินทุบาทเนี่ยมันเป็นรอยรั่วรอยร้าวนะที่จะเกิดขึ้นนะในเรื่องราวต่างๆ และจุดที่น่าสังเกตก็คือว่าในเดือนนี้จะมีดวงดาวโคจรลอยต่อๆกันเนี่ยเป็นเหมือนรูปพระจันทร์เสี้ยวนะ ซึ่งลัคนาของคุณเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างดวงดาวทั้งหลายนะ เป็นลัคนากุมพลนะทำให้คนเมษเนี่ยนะคะจะต้องเหมือนเป็นคนกุมบังเหียนนะเป็นคน balance นะในเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะซึ่งจะไปสัมพันธ์กับคำว่ากระดุมพระและปัตตนิเป็นสำคัญนะคะก็คือมันเป็นเรื่องของแบบการพิสูจน์คุณค่าของตนเองหรือเข้าไปสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดของเรานะไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินมาดูดาวพุธกันก่อนนะคะดาวพุธเนี่ยโคจรเป็นพินทุบาทในช่องสุภะนะคนเมษจึงอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดนะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกวิตกหรือเครียดนะกับสถานการณ์รอบด้านอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงอาจจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะเป็นเรื่องของสังคมหรือว่าโซเชียลต่างๆนะที่เป็นไปในเชิง negative ถูกเมาส์ถูกว่านะถูกนินทาจากคนรอบด้านหรืออาจจะกังวลนะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของคนใกล้ชิดนะคะอาจจะกังวลถึงเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นกันกับคนใกล้ชิดแล้วอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นนะก็จะมากระทบถึงตัวคุณด้วยนะทีนี้ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัวคุณนะในเดือนนี้โคจรเข้าสู่จุดมรณะ นะคะแล้วก็เป็นพินทุบาทตัวเราก็เป็นพินทุบาทด้วยเช่นเดียวกันนะมันเหมือนแบบบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากจะช่วยอ่ะแต่ตัวเราก็ดูแล้วเหมือนเสื่อมสมรรถภาพด้วยนะเพราะว่าตัวเราโคจรเข้าสู่จุดมรณะเป็นจุดเสื่อมจริงๆดาวอังคารเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งเกษตรคือคุณสมบัติของคุณอ่ะคือกล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารถ้าเกิดว่าพูดถึงด้านนี้ก็คือในเดือนนี้มีความแบบกล้าหาญนะมีความแข็งแรงนะมีความขยันบ้าพลังอาจจะแบบอยากจะเดินทางอาจจะอยากทำงานแบบเพิ่มหลายๆกะนะอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นศักยภาพของเราแต่ก่อนนะสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงมากๆเลยสามารถทำงานไม่หลับไม่นอนนะเราเป็นคนที่แบบกล้าโชว์ออฟนะเราเป็นคนแบบว่ามีอะไรเราลุยก่อนเราเชื่อมั่นใน คนเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในความมีฝีมือของเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหมือนจะใช้ไม่ได้เพราะว่าบังเอิญว่าสิ่งที่เราดีสิ่งที่เราเป็นเนี่ยดันทำให้เราเกิดความเสียหายเพราะว่าเราโคจรเข้าสู่จุดมรณะแปลว่าความกล้าความแข็งแรงความขยัน การมีทักษะฝีมือของเรากลายเป็นว่าทำให้เราเข้าสู่จุดเสื่อม มันเป็นอุปสรรค มันเป็นปัญหา มันเป็นสิ่งที่จะเป็นรอยรั่วรอยร้าวให้กันกับเรานะคะ แล้วเราเนี่ยก็ยังโคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพุธ เลยมองว่าคนเมษนะ เดือนนี้คือถ้ามีเกณฑ์การเดินทางไกลต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของ ความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นระหว่างทาง เรื่องของ อุบัติเหตุนะคะ เรื่องของฟืนไฟ ความเร็ว ความร้อนนะ เรื่องของการแบบว่าปะทะคารมนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ต้องระวังรวมถึงโรค ถ้าเกิดว่าคุณมีโรคประจำตัว เดือนนี้อาจจะแบบบ้าพลังเยอะนะ ก็อาจจะแบบเกิดเรื่องของโรคภัยต่างๆได้นะ เฉพาะแข้งขา ระบบลมหายใจ เรื่องของอาหารการกิน อันนี้ก็จะต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเราสัมพันธ์กันกับดาวคู่ศัตรูหลายดวงนะ บางทีอยู่แบบว่า low energy บ้างก็ดีนะคะ ทีนี้คนไหนที่คุณต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งนะคะ มองว่าอาทิตย์กับพุธเนี่ยนะเป็นดาวที่คู่ศัตรูเลยมากุมอยู่ แสดงว่ามันหลีกเลี่ยงเรื่องของความขัดแย้งเนี้ยไปไม่ได้นะ อาทิตย์คือบริวารของเรา ใครก็ตามที่เราดูแล ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะ หรือใครก็ตามที่เราอุปการะหรือดูแล หรือใครก็ตามที่มีศักดิ์ ต่ำกันกว่าเราอะนะคะคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำให้เราเกิดความเขาเรียกว่าขัดแย้งได้นะ รวมถึงลูกค้าด้วย ส่วนดาวพุธเนี่ยนะคะก็เป็นดาวคู่ศัตรูจึงต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะ เช่นในช่วงต้นปักคุณอาจจะรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลกับญาติพี่น้องของคุณนะคะ แล้วก็เลยพูดออกไปด้วยความหวังดี กลายเป็นว่ามันเลยเกิดแบบเป็นแบบปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณรู้สึกกังวลนะกับเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ สุดท้ายแล้วก็อดไม่ได้คุยกันมันก็เกิดเรื่องของความขัดแย้งนะ ก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วย ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยนะก็เป็นพินทุบาทอีกนะคะ เนี่ยพินทุบาทดวงที่3ดวงนี้ก็จะสัมพันธ์ถึงตัวคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเล็งลัคนานะ แล้วก็อยู่ในอาณาจักรเสี้ยวจันทร์เนี่ย คือมันเหมือนแบบเดือนนี้คนเมษจะต้องแบบมีการพิสูจน์ตัวเองอะนะคะ คุณอาจจะห่วงกังวลกับคนอื่นนะ คนรอบด้านคนรอบตัวเราหรือคนที่สัมพันธ์กันกับตัวคุณ ห่วงเขาอะนะคะ แต่เขาเป็นพินทุบาทให้กันกับเรานะ คือห่วงเขาแล้วเขาก็อาจจะแบบมารบกวนเรื่องของการเงินนะ หรือมาทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนทำคุณบูชาโทษเอางี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเลข9เลข0ที่นำหน้าลัคนาของคุณอะมันเหมือนแบบ9คือบุญ0คือกรรมนะ บุญมีแต่กรรมบางอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราช่วยไปอ่ะเราคิดว่าเขาจะเห็นคุณค่าของเรา แต่เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของเราก็ได้ทำให้เรารู้สึกว่ารู้งี้ไม่น่าทำเลยอะไรเงี้ย หรือแบบโหเปเขาเต็มที่ช่วยเขาทุกอย่างนะ ให้ใจ ไปหมดเลยอะนะสุดท้ายก็เข้าเนื้อนะหรือสุดท้ายก็รู้สึกว่ารู้งี้เราไม่น่าทำเลยมันเป็นเรื่องแบบคุณค่าอะไรบางอย่างของตัวเองอะนะที่เราทำไปแล้วมันไม่ได้สิ่งแบบหรือผลลัพธ์ที่กลับมาอย่างที่เราชอบนะหรือที่เราพอใจดังนั้นคนเมษนะเดือนนี้ถ้าใครมาไหว้วานอยากจะขอให้ช่วยอะไรให้นึกถึงตรงนี้ก่อนนะบางทีเราช่วยไปกลายเป็นว่าเราต้องไปขัดแย้งกับคนนั้นคนนี้กับญาติพี่น้องเราต้องไปขัดแย้งกับคนนั้นคนนี้ทำให้เราเกิดความ วิตกกังวล คืออย่าเตี้ยอุ้มค่อมนะคะแล้วก็ให้มองว่าคนรอบด้านที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาก็ได้มาดูเรื่องงานกันนะคะ เจ้าเรือนการงานเนี่ยคือดาวพระเสาร์นะซึ่งในปักเนี้ยนะคะจะโคจรนะส่งเกณฑ์สัมพันธ์เนี่ยนะคะกับดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ในช่องมรณะ นะคะแต่ดาวพฤหัสเนี่ยลอยมานานละนะคะเรามาดูในช่องมรณะเนี่ยนะดาวการงานคือดาวเสาร์จะส่งกระแสมา เลข7กับเลข3เนี่ยเขาจะส่งกระแสถึงกันตลอดเดือนนะคะแล้วบังเอิญว่าเลข3คือดาวพระอังคารเนี่ยเป็นตัวคุณด้วยนะมองว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะหรือการแบบมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบในเชิงที่ เป็นดาวบาปเคราะห์นะก็จะมีการแบบว่าแตกหักขัดแย้งนะคะมันไม่ได้แบบ smooth สักเท่าไหร่เอางี้แล้วกันนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยยังมีอยู่นะคะโดยเฉพาะที่โดดเด่นนะมองว่าช่วงท้ายปีเลยนะตอนที่ดาวพระศุกร์อะค่ะโคจรมาอยู่ที่จุดมรณะนะคะพระศุกร์จะมาวันที่26นะ26ธันวาคมมองว่าตั้งแต่26ธันวาคมเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนมากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบหุ้นส่วน ก็ได้หรือสัดส่วนเรื่องของการลงทุนสมมติว่าคุณมีผู้ถือหุ้นอยู่แล้วอะเปลี่ยนแปลงสัดส่วนเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นนะหรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์นะอาทิตย์นี่มาจากคำว่าปุตตะนะอาจจะเป็นแบบลูกทีมก็ได้นะอาจจะมีลูกทีมใหม่หรือว่าเปลี่ยนแปลงกลุ่มลูกค้าที่เราดูแลนะคะมันจะเป็นในเชิงลักษณะนี้เพราะว่าเลข7เลข3เลข6เนี่ยกลุ่มนี้เรียกว่าดาวก๊กจรคือมันจะแบบมาแบบปุบปับฉับไวเป็นการแบบชิงไหวชิงพริบเกิดการเปลี่ยนแบบอุ๊ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือเปลี่ยนเลยนะมันจะชัดเจนมากช่วงท้ายปี นะคะแล้วการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยนะก็จะชัดเจนในเดือนนี้แหละทีนี้ถ้าเราวางลัคนานะคะไว้ที่ช่องราศีมังกรเนี่ยเราไอ้รูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่นะราศีพฤษภกับราศีตุลนะคะมันก็เหมือนแบบเรื่องงานในปักเนี้ยคนเมษอ่ะ มันเป็นไปในเชิงแบบวางแผนนะ แบบนั่งคิดคำนวณวางแผนคุยกันอาจจะเป็นแบบคุยกันเรื่องแบบโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเราจะช่วยลูกน้องยังไงช่วยลูกค้ายังไงช่วยโปรเจกต์ตรงนี้ยังไงเป็นเรื่องของการแบบ วางแผนนะคะมากๆนะคะแล้วก็ยังรู้สึกว่าเกิดความเครียดนะความอึดอัดใจนะในเรื่องของการงานอยู่นะเดี๋ยวปลายปีอะค่ะพอมันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับไว นะคะเดี๋ยวเดือนหน้านะคะมันก็จะมีอะไรที่ เป็นสิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นแล้วกันนะคะแต่มองว่ายังไงอ่ะเดือนนี้นะคะตัวเราคือดาวอังคารเนี่ยยังโคจรเจอคู่ศัตรูอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำงานมีอยู่แล้วแล้วตัวเราแบบ อาจจะเขาเรียกว่า กล้าพูดสมมติว่าเราไม่ชอบอะไรเราก็พูดออกมาเลยซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเราอ่ะโคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูหลายดวงพอเราโคจรร่วมกับดาวคู่ศัตรูหลายดวงอย่างเงี้ยบางทีเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดไปอะค่ะมันจะมีตัวช่วยก็อาจจะไม่ได้มีตัวช่วยแบบจริงจังทำให้การเปลี่ยนแปลงแทนที่มันอาจจะเกิดผลดีมันก็อาจจะเกิดผลเสีย ก็ได้นะแต่มองเห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในช่วงท้ายปีคุณจึงต้องระมัดระวังนะในสิ่งที่เราพูดด้วยเพราะว่าตัวเราโคจรร่วมกันกับดาวพุธคือปากอยู่แล้วพุธคือการสื่อสารที่คุณพูดออกไปกับคนรอบด้านเนี่ยมันอาจจะนำภัยมาถึงตัวนะคะถ้าเรา พูดนะให้น้อยทำให้เยอะนะคะอันนี้มองว่าจะดีกว่านะหรือกล้านะหรือบ้านะคะเพราะอังคารก็คือดาวนักรบเนาะบางทีแบบไม่กลัวใครหรอกอะไรเงี้ยจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเสียเปรียบได้นะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน มาดูเรื่องการเงินกันนะคะคือดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนความรักเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะขอดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะคือคนเมษอะเวลาเงินดีรักก็ดีนะเวลาเงินไม่ดีรักก็ไม่ดีนะมันก็คือดาวเรื่องเดียวกันนั่นเองซึ่งดาวการเงินน่ะในช่วงเวลานี้กับดาวความรักอะโคจรเป็นเกษตรแต่เป็นพินทุบาทเหมือนตัวคุณเลยที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าตัวคุณดาวอังคารน่ะโคจรเป็นเกษตรแต่เป็นพินทุบาท อารมณ์เดียวกันเหมือนคุณน่ะมีศักยภาพมากเลยในเดือนนี้แต่สิ่งที่เรามีศักยภาพทำแล้วเป็นพินทุบาททำแล้วกลายเป็นว่าเกิดความเสียหายจึงห้ามทำ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยที่เป็นดาวการเงินเป็นเกษตรแสดงว่าเป็นเดือนที่แบบโหควรจะได้เงินแบบเยอะอะเยอะมากเกษตรแปลว่าความมั่นคงได้นะแต่นะก็เป็นพินทุบาทด้วยนะบางทีแบบพอเราได้เงินมามันเหมือนแบบบุญมีแต่กำบังอ่ะพอได้มาเสร็จมันก็ออกไปนะด้วยเรื่องของคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดก็อาจจะเป็นเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้า ซื้อหุ้นเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบ มันได้มาจริงอ่ะมันได้มาเยอะแต่เราไม่ได้ใช้มันอ่ะมันเป็นไปของคนอื่นนะคะอย่างดาวศุกร์เป็นเกษตรในช่องปัตตานีมันเป็นเกณฑ์พินทุบาทแปลว่าเราอาจจะเปย์นะเปย์กับคนรักมากนะช่วงเวลานี้นะเขาอาจจะแบบอยากเที่ยวนะอยากแต่งตัวสวยอยากใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดคุณไม่มีแฟนคุณก็จะรู้สึกว่าเป็นช่วงที่คุณอยากจะ ฟุ่มเฟือยอะนะอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะทั้งที่มันอาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้นะคะหรือว่ามันแบบมีเหตุให้กับให้ต้องใช้เงินไปกับคนรอบด้านสังคมก็ได้นะคะหรือแบบมันมีภาระอะไรบางอย่างที่มันก็จะต้องแบบใช้ไปอ่ะนะก็เลยมองว่าแบบการเงินมาซ้ายอ่ะก็คือออกขวานั่นเอง แล้วจุดที่จะต้องระวังก็คือดาวการเงินจะโคจรย้ายนะจากคำว่าเกษตรที่แปลว่าได้ชัวร์ๆได้มากๆเนี่ย เข้าสู่จุดมรณะเป็นประนะคะในวันที่ 26 ธันวาคมแสดงว่าปลายปีนี้คนเมษอ่ะบางทีคุณคาดหวังว่าอาจจะได้แบบเงินโบนัสจากการทำงานเยอะเงินปันผลเยอะ เงินตรงนั้นตรงนี้นะที่เราคิดว่าเราพอที่จะหมุนนะหรือว่าใช้ในช่วงปลายปีเนี่ยนะคะกลายเป็นว่านะการเงินไปเป็นประนะช่วงปลายปีเนี่ยคุณอาจจะ ไม่ได้มีเงินแบบอู้ฟู่นะหรือมันมีเหตุที่จะต้องแบบใช้ การเงินนะไปค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยมองว่าเรื่องของการเงินนะยิ่งเฉพาะท้ายปีนะ26 ธันวาคมเป็นต้นไปอ่ะมันจะมีเรื่องของรายจ่ายมาแบบเยอะอ่ะนะคะแล้วตอนนั้นเงินสมมติคุณควรจะได้100คุณอาจจะไม่ได้100ละนะคุณอาจจะได้แค่50เท่านั้นเองนะโดยเฉพาะคนที่หวังเรื่องของโบนัสอะไรพวกนี้นะคะมองว่าปีนี้อาจจะไม่เข้าเป้านะไม่ได้ตามที่ต้องการนะหรือมีเกณฑ์การเลื่อนนะคะอะไรสักอย่างนะคะก็มองว่าเรื่องของการเงินปลายปีไม่ค่อยโดดเด่นส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะก็ ตัวเขาโดดเด่นนะคะคือเขาแบบ ถ้าเทียบกันเขากับเราอะตัวเขาจะโดดเด่นกว่าอาจจะแบบมีสังคมนะคะหรือแบบว่ามีความแบบ อยากไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะต้องแบบว่าตามใจนะบางทีอาจจะต้องแบบว่าเดินทางอะไรบางอย่างด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มองว่าคนรักเนี่ยนะคะเขาจะแต่งตัวดีนะดูสวยดูหล่อนะอยากจะแบบ กินหรูอยู่ดีในช่วงเวลานี้ในขณะที่เราเนี่ยนะก็ หาเงินงกๆนะคะหรือว่าทำงานแบบ มัวแต่วุ่นวายเรื่องนั้นเรื่องนี้ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะแบบว่าเธอฉัน ไม่ค่อยมีเวลาเลยต้องเดินทางอะไปตรงนั้นตรงนี้มีงานอะไรบางอย่างที่ต้องเคลียร์เธอก็เอาบัตรเครดิตฉันไปรูดนะหรือว่าฉันก็จะโอนเงินให้เธอนะเธอก็ไปใช้อะไรเอาเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็มันน่าจะเป็นในลักษณะนี้นะก็มองว่าคู่รักเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบ ใช้ชีวิตอู้ฟู่สุขสบายนะมีความสุขนะในขณะที่เราเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือเรื่องของความขัดแย้ง แล้วก็ในช่วงเวลาเนี้ยความรักเนี่ยนะในช่วงปลายปักนะท้ายปีเผลอๆอาจจะงอนๆกันบ้างนะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าคนรักเนี่ยนะเขาก็อาจจะรู้สึกแบบอยากจะท่องเที่ยวนะอยากจะใช้เงินเยอะในขณะที่ตัวเราอ่ะดาวพฤหัสกุมลัคนาอยู่นะก็จะแบบสมถะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบว่าเอ้ยยังไม่จำเป็นมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความคิดเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกันนะคะก็เลยอาจจะทำให้นะคะช่วงปลายปีก็ต้องระวังเรื่องของ ความรู้สึกแล้วกันนะคะในเรื่องของคนรักนะอาจจะแบบงอนๆอะไรกันได้บ้างนะในช่วงท้ายปีก็ประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักไลน์ได้เลยนะคะหรือว่าใครสนใจดูดวงปีหน้านะ2567นะคะก็อาจจะได้ดูงานเงินความรักนะจุดเด่นอะไรของคุณมีอะไรบ้างนะคะก็ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ